สวัสดียมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันไหมครับนะครับผมอยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบ้านบนเกาะลอยฟ้านะครับ ก็มีคนก็ขอมานะครับ ผมว่าอยากให้สอนสร้างบ้านบนเกาะลอยฟ้าให้ดูหน่อยนะก็ได้ครับผมได้หมดแหละบัดโทอ่ะขั้นตอนแรกนะครับ ผมเราก็ต่อบล็อกขึ้นมา ก่อนนะครับ ผมบล็อกหนึ่งนะโอเค แล้วก็วางไปด้านละ5 1 2 3 4 5ด้านนี้ก็5เหมือนกันครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคเราก็จะได้ด้านละ5แล้วเนาะ จากนั้นนะครับเราก็ ต่อตรงนี้ออกมาแบบนี้นะครับ สเต็ปมั่วนะครับผม นะ โอเค ก็ ต่อออกมา1บ้าง2บล็อกบ้างอะไรอย่างนี้นะความยาวมันอ่ะ ก็ ความมั่วนะครับผมสเต็ปมั่วของเรา นะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ด้านนี้ด้วย ทุกด้านนั่นเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็ปูพื้น เมื่อเราปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเริ่มทำ เกาะลอยฟ้าของเรากันเลยนะครับเราก็ต่อบล็อกลงมาก่อนนะครับผมยาวๆเลยครับต่อลงมายาวๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ ทำอย่างนี้ ต่อแบบ นี้ลงมานะครับผมก็1บล็อกบ้าง2บล็อกบ้างอะไรอย่างนี้นะ ความมั่วสเต็ปมั่วนะครับ ก็ทำมั่วๆนะ คือผมทำเนี่ยก็มั่วเหมือนกันเลยครับก็คือไม่เคยทำนะครับบ้านลอยฟ้านะไม่รู้มันจะออกมาทรงไหนนะครับ มาดู แล้วคือยังไม่ได้คิดแบบด้วย นะครับ ก็คิดไว้คร่าวๆในหัว นะ โอเคแล้วก็เลยมาลองทำดู มาอัดนี่แหละไม่ได้มาลองทำหรอกครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็เราก็จะได้เป็นโครงมันอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้ นะตรงช่องว่างเนี่ยนะครับสี่ด้านเลยนะ โอเคก็ต่อลงมาครับ ก็ความมั่ว มั่วอีกแล้ว นะก็เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนด้านหนึ่งนะแล้วก็3ด้านนี้ก็เดี๋ยวผมจะได้ตัด ไปเลยนะครับ โอเคด้านนี้ก็มั่วอย่างนี้ครับไม่มีอะไรมากนะ โอเค ก็มั่วนะครับคือไม่มีอะไรยุ่งยาก แม่ ใช้ skill การมั่วของเราเลยครับแม่งัดมันออกมานะครับผม skill การมั่วของเรา นะคือเกาะลอยฟ้ามันไม่ต้องไปนับบล็อกต่อหรอกนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตรงไหนแต่งทีหลังก็ได้นะว่าจะให้มันเป็นตรงไหนนะครับผมก็ นะเดี๋ยวก่อน โอเค โอเคก็เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ทำวางไปเรียบร้อยแล้วนะก็ต่อมานะครับเราก็เอาบล็อกดินนะมาวางไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมต่อมานะครับเราก็ใช้บล็อกหญ้านะวางไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเริ่มทำตัวบ้านกันต่อเลยนะครับตัวบ้านเราก็เอาบล็อกหินวางไปก่อน5บล็อกนะครับแล้วก็วางยาวมาอีก5 1 2 3 4 5โอเคแล้วก็วางมาตรงนี้อีก4นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะครับต่อมาเราก็มาปูพื้นนะก็ทุบบล็อกหญ้าออกนะครับผมแล้วก็ เอาบล็อกหินนี่แหละครับปูพื้นไปให้เรียบร้อยนะ โอเคก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับเกาะมันก็เล็กบ้านก็ต้องเล็กตามตัวเกาะเนาะ โอเค แล้วก็เอาบล็อกไม้โอ๊กปอกเปลือกวางตรงมุมมันอย่างนี้นะครับผมขึ้นมา3บล็อกนะ ปึ๊บ แล้วก็ใช้เป็น ไม้เบิร์ดปลอกเปลือกนะครับผมวางแบบนี้นะ อันนี้ก็วางแนวตั้งแบบนี้ อันนี้ทางเข้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แม่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับกับบ้านลอยฟ้าของ เราเนี่ยของผมเนี่ยผมทำครั้งแรกเลยนะคือไม่รู้ว่า ภาพรวมๆแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะตอนเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาหน้าตายังไงนะครับมันจะใช้ได้หรือว่ามันจะทุเรศก็ไม่รู้บัดเดอมันก็ต้องสวยอยู่แล้วไอ้น้องแม่ โอเค ต่อมาเราก็มาเริ่มทำหลังคาเลยนะครับหลังคาเราก็ทำแบบนี้นะก็ต่อเอา บันไดไม้โอ๊ก ต่อออกมาอย่างนี้นะครับเป็นหลังคาออกแนวแบบโบราณโบราณหน่อยนะเป็นแบบ บ้านยุคกลางหลังเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ทำอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บก็ให้ โอเคเราก็จะได้หน้าจั่วอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราก็เอา ไม้เบิร์ดนะปิดตรงนี้ ปึ๊บ โอเคแล้วก็มาทำด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ต้องทุบออก โอเคแล้วก็ ตรงนี้มาทำด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำตรงด้านข้างมันเนาะ ทำจั่วตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บแล้วก็กลับหัวอย่างนี้เดี๋ยว กลับหัวสีน้อง มาดู โอเค ปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เราต่อมานะครับเราก็มาทำ โค้งๆนะครับผม ทำเป็นจั่วด้านข้างอย่างนี้นะ อันนี้ต้องวางกลับหัวก่อนใช่ไหม ปึ๊บ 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 เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราก็เอา ไม้เบิร์ดแปรรูปนะวางไปแบบนี้แล้วก็เอาบันไดไม้เบิร์ดวางด้านบนแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ปึ๊บ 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 ด้านบนรู้สึกว่าจะต้องเอาสแลบ วางอย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย มันก็น่าจะใช่แล้วนะ ตรงนี้ต้องวางกลับหัวใช่ไหม โอเค ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดด้านในไป ในตัวเลยนะครับมันจะได้เรียบร้อยไงมันจะได้เลี้ยว เนาะ โอเค แล้วก็เอา บันไดนะครับผมใส่ตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาบันไดมาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวบ้านก็ เดี๋ยวนะตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลยนี่หว่า ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาสแลบใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ทุบตรงนี้ เอาไว้ใส่หน้าต่างนะครับผม เป็นกระจก ชั้นที่2นะมีห้องใต้หลังคาด้วย แล้วก็ใส่กระจกเข้าไปเรียบร้อย ให้มันเลี้ยวเสร็จ ให้มันเสร็จสรับ โอเค ปึ๊บเดี๋ยวผมขอไปเตรียมของมาก่อนนะนี่นะครับก็เราก็เอาประตูมาใส่ตรงนี้นะแล้วก็เอา trapdoor มาใส่ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ดิ ด้านข้างก็ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นบานหน้าต่างเปิดปิดนะ แม่ step เดิมๆของเราอีกแล้ว นะ โอเค ปึ๊บ ฮะ แล้วก็เข้าไปในตัวบ้านนะครับเอาบันได มาใส่ตรงนี้ ในตัวบ้านก็เรียบร้อยครับไม่มีอะไรมากนะชั้นที่2เป็นบ้านหลังเล็กๆแต่มี2ชั้นนะบัดโถเล็กได้แต่มี2ชั้นนะ ต่อมาเดี๋ยวผมขอไปเตรียมของมาตกแต่งด้านนอกก่อนนะก็นี่นะครับของที่เราจะต้องใช้ ไปในต่อไปนี้นะครับก็ เอาบล็อกดินมาวางตรงนี้สักนิดนึงก่อนนะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมตรงนี้อีกสักนิดเนาะเล็กน้อยนะครับก็ ตรงนี้ก็วางไปเลยไม่เป็นไรหรอกอ่ะ โอเค แล้วก็เอาเดี๋ยวนะเราต้องปลูกต้นไม้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวขอปลูกต้นไม้สักต้น เล็กๆต้นน้อยๆสักต้นก่อนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะมันไม่โตให้ป่ะ โอเคมีต้นโอ๊กแล้วก็ต้นเบิร์ดนะครับผมต่อมานะครับเราก็มาปลูกข้าวสักเล็กน้อยนะครับผม ทำฟาร์มข้าวบนนี้สักนิดนึงนะเป็นฟาร์มข้าว ขนาดเล็กๆนะ โอเค ตรงนี้ก็ทะลุออกมาตรงนี้เลยให้มันเป็นแบบน้ำตกลงมาไง แบบ ธรรมชาติเนาะ ตรงนี้ก็กั้นรั้วกันตกนะครับผมกั้นรั้วสักนิดนึง ตรงนี้ก็ทางเดินเนาะ ทางเดินมาตรงนี้ แล้วก็ กั้นรั้วตรงนี้สักนิดเนาะสักเล็กน้อยนะครับผม แม่ เมื่อกี้จะพูดผิดละ แล้วก็เลาะข้างๆบ้านด้วย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ปลูกข้าว นี่นะครับผมก็ได้ปลูกข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวมันโตเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นไงปัดโธสวยหรือเปล่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับบ้าน บนเกาะลอยฟ้าของเรานะครับเป็นไงแม่เล็กๆน่ารักเนาะก็เสร็จแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว